จากประโยคที่เป็นกระแสในทวิตเตอร์ว่า เรื่องของศาสนาและ sex worker เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ถ้าตัวของเขาเลือกที่จะทำการทำอาชีพอาชีพหนึ่งมันเป็นการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บางทีศาสนาไม่ได้ให้เงินเขาในการซื้อข้าวกิน ซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดของมัชกรเพชรประพันธ์หรือนัชชา ซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2022 ที่คนในโซเชียลยกว่าเป็นวลีที่เด็ดที่สุดในงาน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาสนากลับมาถูกตั้งคำถามอีกครั้งว่า ศาสนาหรือคำว่าศีลธรรมกำลังช่วยหรือกำลังขัดขวางความเจริญของสังคมอยู่ ศาสนายังจำเป็นต่อคนไทยอยู่อีกไหม ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงประเด็นทางศีลธรรม คนส่วนใหญ่จะมุ่งเป้าไปที่ 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือการท้องก่อนวัยอันควรค่ะ จากสถิติในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2562 พบว่า อัตราการคลอดในกลุ่มวัยรุ่นที่มีอายุระหว่าง 10-14 ปี มีจำนวนทั้งสิ้น 23,615 ราย และมากที่สุดในปีพุทธศักราช 2555 จำนวน 3,710 ราย หรือคิดเฉลี่ยแล้วตกที่ 10 รายต่อวัน รวม 23,615 ราย ซึ่งสวนทางกับการเรียนพระพุทธศาสนา ในห้องเรียนที่มีการเรียนการสอนตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 อีกทั้งเมื่อมาดูประเด็นของสถิติความรุนแรงในครอบครัว เช่นการทำร้ายร่างกาย การพูดกระทบจิตใจเป็นต้น ซึ่งก็พบว่าในปีพุทธศักราช 2559 มีจำนวน 1,001 ราย และในปีพุทธศักราช 2564 นี้เอง กลับสูงขึ้นเป็น 2,177 ซึ่งมากขึ้นเป็นเกือบเท่าตัว นี่ก็เป็นข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้กลับมาคิดได้ว่าคำว่าศีลธรรมในประเทศไทยและในสังคมไทยนั้นยังจำเป็นอยู่หรือไม่ วิชาพระพุทธศาสนาถูกสอนในโรงเรียนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2452 เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักและปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี ซึ่งในปี 2551 ได้พูดถึงเนื้อหาที่ลงลึก ได้แก่ความสำคัญของศาสดา หลักธรรมของพระพุทธศาสนา ศรัทธาที่ถูกต้อง การยึดมั่นและการปฏิบัติตามหลักธรรม และการธำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ทั้งที่เรามักจะพบว่าโรงเรียนหลายๆแห่งนิมนต์พระไปสอนศีลธรรมให้กับเด็กนักเรียน รวมถึงมีการจัดค่ายศีลธรรมเพื่ออบรมความเข้าใจในด้านศีลธรรมให้กับเด็กนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่จะทำอย่างไรให้ศีลธรรมดีขึ้นได้ แต่เราก็ยังไม่สิ้นหวังนะคะ ในขณะที่สังคมพากันตีกรอบตีความพฤติกรรมของคนกันเองด้วยคำว่าศีลธรรม ในทางกลับกันทั่วโลกก็ได้ใช้นิยามศัพท์ใหม่ๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมที่สร้างความร้าวฉานแตกแยกกับครอบครัวและผู้อื่นขึ้นมา เช่น sexual harassment body shaming white lies คำเหล่านี้ล้วนมีความหมายในทำนองเดียวกันกับคำว่าศีลธรรม ที่หมายถึงการไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน การประพฤติตนเป็นคนดี และการคำนึงถึงจิตใจของผู้อื่น sexual harassment คือการคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นการข่มขืน การลวนลามต่างๆ ที่อีกฝ่ายไม่ยินยอม ซึ่งทำให้ผู้ถูกกระทำรู้สึกว่ามีบาปติดตัว โทษตัวเอง และเกิดปัญหาด้านสุขภาพจิตตามมา Body shaming คือการที่คนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างหน้าตา การแต่งตัว บุคลิกท่าทาง ไม่ว่าจะเป็นการพูดตรงๆ พูดเปรียบเทียบ หรือพูดล้อเล่น ซึ่งคำพูดเหล่านี้ส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของคนที่ถูกต่อว่าล้อเลียนเป็นอย่างมากค่ะ และคำว่า white lies ที่แปลแบบตรงตัวก็คือการโกหกสีขาว แต่ความหมายที่แท้จริงของมันก็คือการโกหกด้วยเจตนาที่ดี หรือการโกหกเพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น เป็นการโกหกเพื่อบรรเทาความบาดหมางในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็เป็นการถนอมน้ำใจกัน แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในการแลกกับความเชื่อใจในระยะยาว ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นเพื่อมุ่งให้ผู้คนไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งสอดคล้องกับความหมายของคำว่าศีลธรรมค่ะ การหยิบยกเรื่องศีลธรรมขึ้นมาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง โดยการนำวิชาพระพุทธศาสนามาบรรจุไว้ในแบบเรียน ดูแล้วอาจไม่เป็นผลอย่างที่คิด ทว่าในปัจจุบันนี้เองก็เริ่มมีกลุ่มคนหลายกลุ่มที่เห็นถึงปัญหาเรื่องนี้ บางคนออกมารณรงค์เรียกร้องผ่านการทำนิทรรศการ บางก็ออกมาพูดถึงประสบการณ์ของตนเองผ่านโซเชียล เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงคุณและโทษ มีตัวอย่างที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ที่มีสอนในโรงเรียนสาธิตจุฬา วิชานี้ประกอบด้วย ปรัชญาเพื่อการดำเนินชีวิต ศาสตร์แห่งความสุขและการมองโลก มนุษยสัมพันธ์ และการติดอาวุธทางใจด้วยวิถีพุทธค่ะ เพื่อไม่ให้เยาวชนตกเป็นเหยื่อของอารมณ์และความเครียดของตนเองและผู้อื่น เรียนรู้วิธีการปฏิเสธและการป้องกันตนเองจากการถูกกลั่นแกล้งและคุกคามในทุกรูปแบบ และการถูกชักชวนในทางที่ไม่ควรค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าศีลธรรมที่คนส่วนใหญ่พูดถึง อาจจะเป็นการตีกรอบชีวิตตามหลักศาสนา แต่ศีลธรรมที่คนทั่วโลกสนใจ เป็นการไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ข้อถกเถียงเรื่องของศีลธรรม ก็ยังหาบทสรุปที่แน่ชัดไม่ได้ค่ะ พลอยเชื่อว่าหากทุกคนให้ความสำคัญกับพฤติกรรม มากกว่าการตีกรอบชีวิตตามหลักศาสนาเพียงอย่างเดียว ก็จะช่วยให้สังคมสงบสุขขึ้นได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องเด็กพุทธไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเราค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ